สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละสองร้อยบาททุกรายการนะคะ ถ้าชอบถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งเปลี่ยนหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ ขอเริ่มที่พระสมเด็จก่อนเลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆนะคะ องค์นี้นะคะก็จะมีคราบรักปิดทองแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ องค์นี้สมเด็จหน้าอกเป็นร่องนะคะ พิมพ์หกชั้นนะคะ รายการที่หกนะคะ องค์นี้มีโรยมวลสารด้วยนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้สมเด็จเนื้อผิวแตกรายงานะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ นี่นะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ องค์นี้มีคราบรักปิดทองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นสมเด็จนะคะ มีโรยผงตะไบทองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ องค์นี้สมเด็จมีหน้ามีตานะคะ มีโรยมวลสารนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ ด้านหลังองค์นี้มีตาปั๊มนะคะ บางขุนพรหม รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ พระผงสุพรรณนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ หลวงพ่อกะเสม รุ่นบารมีแปดสิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระรอดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ หลวงปู่ทวดด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกหลวงปู่แพ้วปาวโรนะคะ วัดรางหมันจังหวัดนครปฐม ปีพศสองห้าห้าสี่นะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรร่างหลวงพ่อคูณนะคะ วัดแจงนอกปีสามหกนะคะ ที่ระลึกฉลองหอสมุดนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ ปีหนึ่งเจ็ด สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญนั่งพานฉลองอายุครบแปดรอบนะคะ พศสองห้าหนึ่งแปด วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญอายุยืนนะคะ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ เหรียญนี้ปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เนื้อคำข้าวนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ รายการที่ อุ้ย ชุดนี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ เหรียญเล็กนะคะ รับไปเลยสามเหรียญแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญฉลุนะคะ เสด็จกลับจากยุโรป รัชกาลที่ห้านะคะ เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ นี่ หนูให้ไปสององค์แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระปิดตาทั้งคู่นะคะ องค์นี้จะเนื้อชุบรักนะคะ แล้วก็มีปิดตาหลวงพ่อบุญนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ เอาไปคู่กันแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ นี่ให้ไปคู่กันอีกเลยนะคะ มีหลวงปู่แหวนเหรียญเล็กนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นชุดนางพญาพิมพ์เล็กนะคะ สี่สิบสามนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ รับนางพญาไปสององค์แบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ สี่สิบแปดนะคะ สี่สิบเก้านะคะ สุดท้ายนะคะ ชุดนี้ หนูขอที่คู่นี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ พร้อมสร้อย เอาไปราคาพิเศษเลยนะคะ ได้หลวงปู่ทวดกับ เสือนะคะ นี่วัดรางตันนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ พร้อมสร้อยและก็เสือนะ ชุดนี้หนูขอที่สามร้อยบาทนะคะ จับคู่ไปแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ห้าสิบเป็นรายการสุดท้ายนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ